สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับงาน Service จาก Modify Watch นะครับ สำหรับวันนี้นะครับลูกค้าได้มีการนำนาฬิกาแบรนด์ Omega นะครับเป็นรุ่น Speedmaster นะครับ เป็นตัว Caliber 1152 นะครับ ได้ เข้ามาตรวจเช็คนะครับแล้วเราก็ได้พบอาการ นาฬิกาเนี่ยเดินไม่ตรงนะครับแล้วก็พบอาการเป็นสนิมนะครับเนื่องจากมีน้ำเข้าที่ เครื่องนะครับทาง Modify Watch ก็ได้ทำการ ถอดชิ้นส่วนทุกชิ้นออกมานะครับเพื่อทำการล้างชิ้นส่วนทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับหยอดน้ำมันนะครับแล้วก็ปรับเทียบเวลานะครับสำหรับ Omega Speedmaster รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นกลไกที่เป็นจับเวลานะครับ มี3วงนะครับอยู่บนหน้าปัดนะครับแล้วก็บริเวณตัวขอบ bezel เนี่ยก็จะเป็นแบบ steel นะครับคล้ายๆ Rolex Daytona นะครับ สำหรับเรือนนี้นะครับหลังจากที่ทาง Modify Watch ได้ทำการล้างเครื่องเปลี่ยนซีลยางปรับเทียบเวลาทั้งหมดนะครับนาฬิกาก็สมบูรณ์พร้อม กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับเรือนนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเนื่องจากเป็น นาฬิกาโครโนกราฟนะครับก็ได้มีการเช็คเรื่องของระบบการเปลี่ยนวันที่ด้วยนะครับ เพื่อทดสอบว่านาฬิกาสามารถเปลี่ยนวันที่ได้ตามปกตินะครับหากท่านใดสนใจงาน Service จากทาง Modify Watch นะครับสามารถ เข้ามาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับอยู่ตรงถนนยานนาวาพระราม 3นะครับผม ดูรายละเอียดข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ modifywatch-com นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ